ชาดก 500 ชาติ สวัสดีค่ะ จากการสืบค้นข้อมูล คลิปนี้ผู้เล่าขอเล่าเพื่อเป็นพุทธบูชา และกรุณากดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผู้เล่าด้วยนะคะ อรรถกถา มหิสชาดก ชาดกว่าด้วยลิงกับควาย ณ กรุงสาวัตถี มีลิงตัวหนึ่งชอบเข้าไปในโรงเลี้ยงช้างเป็นประจำ มักจะนั่งบนหลังและถ่ายอุจจาระปัสสาวะเป็นประจำ เนื่องด้วยเจ้าช้างนั้นใจเย็น ไม่ได้ถือสา ส่งผลให้เจ้าลิงทำแบบเดิมเรื่อยมา จนกระทั่งวันหนึ่ง มีลูกช้างเข้ามาแทนที่ เจ้าลิงกระโดดขึ้นไปบนช้าง ก่อนจะฉี่ใส่ ผ่านไปไม่นาน มีเสียงเหมือนสิ่งของกระทบพื้นดังขึ้น งวงใหญ่คว้าหมับ ก่อนจะเหวี่ยงลงไปบนพื้น ตามด้วยเท้าหน้าเหยียบร่างที่นอนอยู่บนพื้นอย่างไม่ปราณี เหตุการณ์ดังกล่าวนั้นมีหมู่ภิกษุสงฆ์ได้เห็นเข้า ต่อมาถูกยกเป็นหัวข้อวิพากษ์วิจารณ์ขึ้น ขณะนั้นพระศาสดาได้เสด็จผ่านมาพอดี แล้วตรัสถามว่า พวกเธอนั่งประชุมกันเรื่องอะไร เมื่อทรงทราบแล้ว จึงตรัสว่า ไม่ใช่บัดนี้เท่านั้น ในอดีตก็เป็นเช่นนี้เหมือนกัน แล้วทรงนำเอาเรื่องในอดีตมาเล่า ในอดีตกาล ในสมัยพระเจ้าพรหมทัตครองราชสมบัติในกรุงพาราณสี มีกระบืออยู่ตัวหนึ่ง รูปร่างสง่างาม ร่างกายนั้นเต็มไปด้วยกล้ามเนื้อ เขายาวโค้งสวยงาม อาศัยอยู่ในป่าเขตหิมวันตะ ควายป่ามักจะท่องเที่ยวไปตามเชิงเขาและป่าทึบเพื่อหาอาหาร จนกระทั่งวันหนึ่งได้เจอต้นไม้ต้นหนึ่งที่อุดมไปด้วยพืชพันธุ์ ได้เดินตรงไปยังเป้าหมายกินอย่างเอร็ดอร่อย เมื่ออิ่มแล้ว ควายป่ายังคงยืนอยู่ที่เดิม พร้อมกับมองสำรวจไปรอบๆ ขณะเดียวกัน มีลิงตัวหนึ่งปีนลงจากต้นไม้ แล้วขึ้นไปบนหลังของพระโพธิสัตว์ พร้อมกับเอ่ยทักทาย สวัสดีเจ้ากระบือ มาหาของกินแถวนี้หรือ ใช่ แล้วทำไมเจ้าถึงขึ้นมาบนหลังข้า ก็ข้าอยากลองเปลี่ยนบรรยากาศดูไม่ได้หรือ ควายป่าไม่ได้ตอบอะไร ทำเพียงแค่ยืนเฉย เมื่อเห็นดังนั้นจึงเริ่มพูดจากวนประสาท เมื่อไม่มีปฏิกิริยาใดๆจากควายตัวนั้น จึงถ่ายอุจจาระปัสสาวะรด แล้วจับเขาทั้งสองข้างโหนไปมา สนุกจังเลย เจ้านั้นช่างโง่จริงๆ ยืนเฉยอยู่ได้ไม่รำคาญบ้างหรือ แต่ทุกอย่างยังคงเงียบ เมื่อแกล้งยั่วโมโหไม่สำเร็จ เจ้าลิงแสบนั้นจึงปีนต้นไม้กลับไปเหมือนเดิม เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นวนซ้ำไปซ้ำมา จนกระทั่งวันหนึ่ง เทวดาที่สิงอยู่ที่ต้นไม้ทนดูไม่ได้ถึงกับเอ่ยปาก ดูก่อนพระยากระบือ เพราะเหตุไรท่านจึงอดกลั้นการดูหมิ่นของลิงชั่วนี้ได้ ข้าผู้เห็นเหตุการณ์ทั้งหมดยังทนต่อการกระทำเช่นนี้ไม่ได้เลย เจ้าลิงนั้นกลับกลอกประทุษร้ายมิตร ท่านกำจัดเจ้านั้นเถิด ถ้าไม่ทำเช่นนี้ก็จะถูกเบียดเบียนร่ำไป ท่านรุกขเทวดา ถ้าเราจะเป็นผู้ยิ่งใหญ่กว่าลิงตัวนี้ ถ้าไม่อดกลั้นโทษของลิงตัวนี้ไซร้ ความปรารถนาของเราจักถึงความสำเร็จได้อย่างไร เมื่อรุกขเทวดาได้ยินคำตอบของพระโพธิสัตว์แล้ว ถึงกับเกิดความนับถือในพระยากระบือนี้ 2-3 วันต่อมา มีกระบือตัวใหม่มายืนอยู่ที่โคนไม้ต้นนี้ เจ้าลิงชั่วเคยกระโดดขึ้นหลังควายตัวนั้นพร้อมเอ่ยทักทาย มาอีกแล้วหรือ เตรียมตัวให้ดี ข้าจะฉี่ใส่เจ้าแล้วนะ ยังไม่ทันที่เจ้าตัวจะทำธุระเสร็จ มีเสียงเหมือนอะไรตกมาที่พื้นอย่างรุนแรง ข้าเจ็บนะ เจ้าลิงยังไม่ทันจะตั้งตัว กระบือตัวนั้นวิ่งเข้าหาอย่างเต็มแรง เขายาวแทงเข้าไปที่ท้องพร้อมกับกระชากออกอย่างรุนแรง เสียงร้องด้วยความเจ็บปวดดังลั่น พร้อมกับเลือดสีสาดกระเซ็นตามแรงกระบือ เปื้อนไปทั่ว เจ้าลิงชั่ว กีบเท้าที่แข็งแรงกระทืบไปที่ร่าง มีเสียงกระทืบพื้นดังขึ้นเป็นจังหวะ เศษเนื้อกระเด็นกระดอนไปคนละทิศละทาง ไม่น่าเลย รุกขเทวดาที่อยู่ใกล้ได้เห็นเหตุการณ์ที่กำลังเกิดขึ้นตรงหน้า ตายเพราะนิสัยตัวเองแท้ๆ พระศาสดา ครั้นทรงนำพระธรรมเทศนานี้มาแล้ว ทรงประกาศสัจจะทั้งหลาย แล้วทรงประชุมชาดกว่า กระบือดุร้ายในครั้งนั้น ได้เป็นช้างดุร้ายตัวนี้ในบัดนี้ ลิงชั่วช้าในครั้งนั้น ได้เป็นลิงตัวนี้ในบัดนี้ ส่วนพระยากระบือในครั้งนั้น ได้เสวยพระชาติเป็นพระพุทธเจ้า ในครั้งนี้ผู้เล่าขอขอบคุณแหล่งที่มาของข้อมูลทั้งหลายที่ได้นำมาเล่าสู่กันฟัง และรวมถึงการติดตามชาดก 500 ชาติ ในคราวต่อไป ขอขอบพระคุณค่ะ